เป็นเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่ง
สวัสดีครับ หนุ่มเชียงรายนะฮะ มื้อนี้มาเก็บหมาก เก็บหมากแมคคาริน่าว่าซั่นเพิ่นว่า อยู่ประเทศอิสราเอล
หากินให้อ้อมอยู่
เก็บเป็นเบอร์ ใส่ใส่วิดิตน่ะ วงวงวง
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
เป็นวง วัดให้ดู วัดให้เบิ่งดู อืม เบอร์ใดใดเบอร์มัน
ห้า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 
ห้าสิบห้า อืม
โอ้บ่ได้
อันนี้น้อยโพด
มาหกสิบ ห้าห้า มีแต่ห้าห้า
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
มีอ่ะ
มีเบอร์ให้เก็บครับ
มันมี มันมีกันนะ
วัดวัดวัด
มันมีว่ะมีห้าห้า
มีแต่ห้าสิบห้า
อืม
ห้าสิบห้านี่มันได้มาจากไสห้าสิบห้ามิลบ่ห้ามิลบ่
จากแล้ว
ห้าสิบห้ามิล โอ้ย ห้าห้าเซน
บอกถูกได้ไอเขาดิ
ห้าเซนครึ่ง
บอกถูกได้ไอเขาดิ
อืมถูก เส้นผ่าศูนย์กลางห้าจุดห้า เซนติเมตร
มันมีอ่ะฟังหกสิบอ่ะ
แมคคาริน่าของประเทศอิสราเอลครับ หลายครับดกเต็มต้นเลยหุ่น เมืองไทยเราก็ มีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดบุนี่ แต่ว่าส่วนมากสิมีแต่ภาคเหนือ ยังเป็นพืชชนิดใหม่อยู่ของเมืองไทย
มันมีอ่ะ <coughs> ลงมาดีดู มีมาหกสิบเลย
เอาคือบ่วัดจักเที่ยคือเก็บเอาเก็บเอาแท้
มันมีมาหกสิบลงมา หาอยู่อ่ะ หาพ่อ
หนุ่มเชียงรายครับ เพิ่นมาห้าปีแล้วล่ะ จักหน่อยเพิ่นก็สิเมียบ้านแล้ว อยู่โดนแล้วว่าซั้นเหม็นขี้หน้าว่าซั้นเดะ
เมียป่าได้อยู่โดน
<laughs> เพิ่นว่าอยู่โดนหลายเมียสิปะ คิดฮอดเมียแล้วสิเมียบ้านไปหาเมียแล้วว่าซั้น มาทางนี้หนุ่มนคร
นครพนมบ่
หนุ่มนคร
ว่านครราชสีมาเด้อ
<laughs> ทางนั้นเขยโคราชครับ เขยโคราช เขยยาโม นะครับ เก็บแล้วก็มาเทใส่บล็อก ยามนั้นก็ไปคัดเคียงอีกต่างหาก แพ็คใส่กล่องบัดนี้ ไสหนุ่มขอนแก่นน่ะ คือลี้แท้หนุ่มขอนแก่นนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ว่าแหน่แหม
มามาเก็บหมากเขานะครับนี่ จะทายหลายลูกเมียที่ท่วงเลย
ว้าย บ่ท้วงดอก ให้สัมภาษณ์แหน่ ให้สัมภาษณ์แหน่ เจ้ามาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนี่เป็นจั่งใดความรู้สึก
โอ้เมื่อยตัวครับ
เมื่อย
อืม
เมื่อยคักบ่
คักอยุ่นแล้ว
ความเป็นอยู่จั่งใดครับ
พอไปอยู่ก็ลำบากนะครับเนี่ย ลำบากหลายตัว
มี มีอิหยังฝากถึงน้องผู้ที่สิมาใหม่บ่
โอ้ ต้องมีใจด้วยครับเด้อ ใจสู้ๆเด้อ
ใจสู้
บ่สู้อย่ามาเด้อ
บ่สู้อย่ามา
ลำบากอีหลี
เออ
คนอยู่อยากกลับคนเออคน
เออคนอยู่ก็อยากกลับ
เออ
คนมาใหม่ก็อยากมาบ่
เออ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า
อืม
โอ้ เป็นจั่งซั้นตั่วล่ะเนาะ มันเป็นจั่งใดเกาะ คือว่าคนในอยากออก
โอ้ยมันก็เมื่อยแหล้วเนาะมัน้ก็มาหลายปีแล้วเนาะ
โอ เป็น เป็นหยัง เป็นหยังคนนอกคืออยากเข้าบัดนี้
คนนอกก็อยากเข้าติ
<laughs>
สงสัยอยู่แถวบ้านบ่มีงานทำมั้ง
โอ้ จนเนาะ อยู่บ้านเนาะ
มันบ่พอใช้จ่ายแล้วเนาะ
อืม
คันมาก็มาสู้เอาอดเอา
อืม ว่าแหน่
ส่ำนี้ละสัมภาษณ์หลายเด้อ
ว้าย
ไปเฮ็ดถามผู้อื่นแหน่ถามข้อยหลาย
โอ้ หัวหน้าใหญ่ครับนี่ หัวหน้าใหญ่มาตรวจงานแล้ว
มาเช็คเบิ่งงานเนี่ยหมากมา
หัวหน้าใหญ่มาตรวจงานแล้วนี่ บ่ระบายใหญ่
แล้วเราบอกอยู่น่ะ
อยู่ไส
มาพี่
บ่เดะ บ่ทันแล้วอยู่ อยู่หั้นก็หลายอยู่
หาก็ หาก็เปิดป่าก็มีอยู่เนาะ
ครับ
อ่า
เก็บหลายบ่มื้อนี้
บ่รู้คือกันสิไปเก็บสองสาม บ่รู้คือกัน
อืม
เนี่ยเก็บหลายส่ำใด เพราะว่าสิได้เข้าบ้านเข้าอั่น บ้านคาดหมากแล้ว
ไปจักโมง
บ่รู้เขาว่าสิแล้วป่านี่ก็ได้ยินเขาเว้าลอยๆมา
ว้าย
เอาแล้วไปดู
ซุข้อยสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คือสิปล่อยกันลอยแพจั่งซี้บัดนี้ <laughs> ว่า โทรหาลูกหาเมียติ
นาคอน
อืม โทรหาเขาแหน่
โทรไปด่าเมียใช่ไง
ว้าย
เป็น
คือสิไปด่าเขา เขาสิปะเดะ
ปลาหาไม่ครับ
หาใหม่
ปลาปลาก่อนกลับเด้
โอ้ โอ
กลับแล้วปลาเด้
้ คือเว้าดีแท้
วาย
<laughs> เป็นจั่งซี้เบิดติคนเหนือนี่
นะ เป็นซี่ม้วนครับคนอิสราเอล
<laughs>